Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครัวพี่ศิรินะคะ ก็จะพาเพื่อนๆเข้าครัวนะคะ มาทำเมนู ต้มแซ่บปลาทับทิมนะคะ นี่นะคะ ไปดูวัตถุดิบในการใช้ทำในวันนี้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็เป็นต้มยำแซ่บๆเลยนะคะ นี่นะคะปลาทับทิมสดๆเลยค่ะหนึ่งตัวนะคะ นะคะ แล้วก็มีตะลิงปิงนะคะ เป็นรสเปรี้ยวนะคะ แล้วก็มี หัวหอมกระเทียมพริกใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ข่าตะไคร้นี่หั่นซอยเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีผักชีนะคะ ผักชีลาว ต้นหอมหอมเปรย์นะคะ หอมผักชีนะคะ แล้วก็มีมะนาวมะเขือเทศนะคะนี่ค่ะ แล้วก็จะปรุงรสด้วย น้ำปลานะคะ แล้วก็เกลือนะคะ เกลือแล้วก็ ผงปรุงรสดี ถ้าชอบนัวก็ใส่ ไม่ชอบนัวก็ไม่ต้องใส่นะคะ นี่นะคะ หน้าตาวัตถุดิบที่เราต้องใช้ในวันนี้นะคะ ทั้งหมดเป็นวัตถุดิบที่เราต้องใช้ปรุงอาหารในวันนี้ ค่ะ เพื่อนๆ เราก็ไปดูวิธีการทำกันได้เลยนะคะสำหรับเมนูนี้ว่าจะทำออกมาหน้าตา แซ่บหรือเปล่าไปติดตามชมเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เราก็ต้มน้ำไว้ก็เดือดแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะใส่เครื่องลงไปเลยนะคะ ที่เป็นข่าตะไคร้นะคะ แล้วก็มีหัวหอมนะคะ กระเทียมนะคะ ใบมะกรูด พริกรากผักชีใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาอบเอาไว้ให้มันเดือดนะคะ จน เครื่อง สมุนไพรให้ ออกรสชาตินะคะ แล้วเราค่อยใส่เนื้อปลาลงไปนะคะ นี่เราก็ต้องรอติดตามชมนะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆ คราวนี้เราก็มาดูนะคะ น้ำซุปเราก็เดือดแล้วเห็นไหมคะ ก็ มันจะมีสีสันออกมานะคะ เป็นน้ำของสมุนไพรที่เราใส่ลงไปนะคะ จากนั้นคนนี้เนี่ยเราก็จะใส่ลูกตะลิงปิงลงไปนะคะ ใส่ลงไปเพื่อความ เปรี้ยว แล้วก็ มันก็จะทำให้เนื้อปลาเนี่ยไม่มีกลิ่นคาวนะคะ ถ้าใส่ลงไปก่อนนะ นี่ ใส่เนื้อปลาลงไปนะคะ เปิดไฟแรงนะคะ ใช้ไฟแรงเลยนะคะเพื่อนใส่ไปเลย ก็หั่นเนื้อปลาเป็นชิ้นๆนะคะ ใส่ไป ก็ปล่อยให้ น้ำเดือดนะคะ น้ำเดือด ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ค่ะเพื่อนๆจ๋าเราก็มาดูนะคะ นี่น้ำแกงเราเดือดเห็นไหมคะ เต็มที่แล้วค่ะ น่าทานมาก สีนัวมากเลยค่ะ สีนัว มาดูแล้วกลิ่นก็น่าจะนัวนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราชิมรสก่อนนะคะ อืม รสชาติ รสชาติ เดี๋ยวเราเติมน้ำตาลนิดนึง เปรี้ยวมาปิงได้ที่แล้วค่ะ เปรี้ยวมาปิงมาปิงตะลิงปิงเติม น้ำตาลนิดนึง นี่ค่ะเพื่อนๆตามด้วยมะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะเพื่อนๆนี่ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็ นี่นะคะ ตามด้วยผักชีนะคะ มืดๆเนาะเพื่อนๆเนาะ อ่ะผักชี ผักชีต้นหอมหอมเปรย์ใส่ลงไปค่ะใส่ลงไป ไปเลย เสร็จแล้วพร้อมรับทานแล้วค่ะ แซ่บแล้วนะคะ หอม ความเปรี้ยวก็ได้จากลูกตะลิงปิงนะคะมะปิงนะคะมันก็จะเปรี้ยวนัวๆนะคะ เปรี้ยวไม่ปี๊แป๊ดนะคะ เปรี้ยวอร่อยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ สำหรับเมนูต้มแซ่บปลาทับทิมนะคะ เห็นไหมคะ หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ค่ะ เพื่อน เดือดฟู่ฟ้าอยู่ค่ะ เห็นชัดไหมเอามาทางนี้ อืม เห็นไหมคะ เนื้อปลาก็สุกแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ สุกแล้วค่ะ สำหรับเมนูนี้นะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปแล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้เมนูนี้ก็จบแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ